สวัสดีครับ อาร์ตคือชัด คืออันนี้แท้คือขาวโพดแท้ ฟิลเตอร์อีหยังนี่ สมาพูดมาโพดแท้ เนา สวัสดีครับ เอาข่อยไล่พันอะไรดิ ไล่พันเพจหรือพันหยังนี่
จากเสื้อละเนาะ อ่า
<laughs> จับตัวเราซ้ำกันได้กันแล้วด้วย สวัสดีครับ แฟนคลับแมนจักรพันธ์ มีบ่นอ <laughs> ใช่คำว่ามีบ่นอเนี่ย
แฟนคลับ ผลธนสุนทรมาแล้ว
โอ้ยแขกรับเชิญตัวนี้ ฝนตกห้ามพี่น้องเลย ในระหว่างที่เดินทางกลับนะครับฝนก็ตกลินแตงเซะแตงเซะนะครับ ฝนมาแล้ว เอาคือเป็นผู้ใดคอมเมนต์คนไรในใส่บะ ในเพจหรือในเฟซนี่ฮะ สวัสดีครับแม่หมูสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ ไปร่วมงานปฏิกิจศพนะครับของ แม่น้ำเมียน้ำเมียได้เป็นคู่ฝึกสอนของรัตนศิลป์อินทาทยราชนะครับแม่น้ำเมียได้ป่วยด้วยโรคชรานะครับแปดสิบหกปี นะครับสวัสดีครับบอสมาแต่ใส่ลูกมาแต่งานอ่าล่ำทรงสการครับแม่ล่ำทรงสการ สวัสดีน้องมีนตราคิดถึงก็รีบกลับมาสิ อย่าทะเลทลายนะน้องมินนะ ไปใส่นอมาบ้านนั่นเขาบ้านนี้ก็
บ้านอันเนี่ยก่อนละ
โคกนางงาม
ผม
เรานางงาม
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 เรานางงามเรานานี่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
เรานางงามเราหน้าดีแถวแถวบ้านรัตนศิลป์ครับบ้านน้ำเมียอยู่นั่น สวัสดีพ่อโชคอยู่ไหนเอ่ย เมื่อไหร่จะมาขับรถให้เนี่ย ดูดิมีชายแท้มาสมัครรถขับรถตู้ด้วยแหละ ชายแท้ ชอบเล่นดนตรี ผมยาว
ค่ะ แกงลงไปโดนขนาดเอ้ยแกงลงไป
วันนี้ คนขับรถจะมีงานอีเวนต์อีกไหมครับ
บอบอครับนี่ค่ะ
อ๋อไม่มีหรอ
บอค่ะ
เอ่อปกติก็ชอบรับงานอีเวนต์ไหมอ่ะหรือยังไงครับ
กระทันดนเทือค่ะ
อ๋อเดินเทือเนาะ
หัวจะจึงเขาว่าเบิ่งว่าสูง
เอาอีเวนต์เขาจะหูจักอีเวนต์จะคิดอีหยังไม่หอใส่เนี่ย เออ
ครับ ครับผมกระเทือครับ
อะไรเนี่ย คิดมากไปเอง ไปใส่จามาแต่ไปล่ำอ่าล่ำล่ำถวายเสียงครับทรงสการ หมอน
หมอนแพ้มาก
ฝนตกห้ามรถข่อยอีกแล้ว
คันว่าตารางรถอะเต็มรถเลย
สีปากบักหลางาม <laughs> สีแดง สวัสดีครับอาคัง อาคัง คนแต่งเพลง เทื่อสุดท้ายนะครับผมก็โทรไปเขี่ยวเพิ่นอยู่ดีเพลงนั่นเพิ่นบอกว่าใกล้แล้วเพราะว่าเพิ่นอยากให้เลี้ยงให้มันให้ละมุนนั่นเนาะ หรือว่าเสียงเพิ่นบ่ละมุนซะได้บ่ <laughs> แต่งหน้าไปใส่ครับมาแต่งงานครับงาน งานขาวดำครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปูเป้ ว่าสิไล่อยู่กันเลยแบบมาคิดได้ก็โอ้ยบ่บ่บ่อยากไล่ให้เห็นกับกับกับภาพที่แบบว่าไปล่ำ ไปล่ำหน้าไฟล่ำล่ำแบบนี้ครับ ที่จริงเอาตรงๆคือไม่อยากรับงานแบบนี้แล้ว แต่ก็ด้วยความที่ว่ามันก็ สนิทกับหน้านะครับสนิทกับหน้าก็เลยแบบว่าโอเคคุยก็ มาถือว่าเออมาทำบุญเนาะมาร่วมทำบุญ พ่อยนต์ได้ ได้ขับรถให้ขวัญใจแฟนบ่หัวหน้า พ่ออ้วนบ่ครับว่าซื้อพ่ออ้วนบ่ตอนนี้เราก็เอารถจอดไว้บ้านหมอลำเด้ แต่ว่าตัวเราไปขับไประเบียบ สวัสดีครับสวัสดีครับคนมักมวน สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ ขอนแก่นนะครับกำลังเดินทางกลับชัยภูมินะครับในระหว่างทางก็ มีฝนตก
ใกล้จะถึงสามหมอแล้วค่ะ
ใกล้จะถึงช่องสามหมอแล้วนะครับ เจ้าจะไปตอดไก่เขาอะไรก็เสียว มันสิมืน ชายแท้ขับรถนะครับวันนี้
ค่ะ
ชายแท้เป็นแมนนะครับผมยาวชอบเล่น นักดนตรีเป็นนักดนตรีนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเป็นนักรบก็ไม่รู้นะครับนักรบ นักรบนิรนาม สวัสดีครับเดี๋ยวไปให้กำลังใจกลุ่มปิดวันที่สิบอ๋อ ใช่ครับพี่น้องฝากเด้อครับ เอฟ ซี พระเอกบูธ นะครับน้องบูธจักรพันธ์ลำเพลิน นะครับวันที่สิบ จะถึงนี้ นะครับแม่นจักรพันธ์ไปรับเชิญที่ วงสั้นเราบันเทิงศิลป์นะครับของ พระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลิน นะครับ หรือว่าวงสั้นเราบันเทิงศิลป์ เป็นวงเต็มของน้องเพื่อนนะครับแม่นจักรพันธ์ได้ไปรับเชิญ อยู่บนเวทีพี่น้องกรุงเทพพี่น้อง เอ่อโดยเฉพาะพี่น้องเท่าสมุทรปราการนะครับพอกับแม่นได้เอิ้นกันไป ให้กำลังใจหลายๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้แอดมินทั้งเพจ สั้นเราบันเทิงศิลป์เนาะน้องบูธจักรพันธ์ก็เปิดขายบัตรแล้วสวัสดีพี่กายนะครับ แอดมิน <coughs> หมอลำคนใจแฟนปากแดงแรงฤทธิ์ ขับรถดีๆค่ะแม่เขียว เอฟ ซี แม่เขียวด้วยนี่
ขอบคุณค่ะพี่กายบอก
ไม่ใช่อันนี้แม่หมูทางขอนแก่นบอกว่าขับรถดีๆจักดีบ่ดีพี่น้องฟ้าวฟ้าวจักมันฟ้าวไปหาผู้ใด โพดโพขาดบ่ได้เนาะ
ค่ะ
หมายถึงว่าอันหิวข้าวหิวน้ำบ่แม่นตีเราก็เลยฟ้าว
ค่ะ
อืม พี่แก้วว่าเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ใกล้ฮอดบ้านแล้วล่ะพี่น้องใกล้ฮอดช่องสามหมอแล้ว
ใกล้ฮอดบ้านแล้วก็เสียหน้าผู้ชายเจ้าแล้ว ผู้ชายของฉัน เดินทางปลอดภัยครับ จะมาหาวันไหนไม่บอกรู้แต่ว่าตอนนี้ได้ ข้อมูลแล้วว่าน้องมินอยู่ห้องไหนอยู่กับใครอะไรยังไงมีสายสืบด้วยนะ พอลุงเขียวขับรถให้ตีบอส <laughs> แอดมินขวัญใจเฟซบอกว่าพอลุงเขียวขับรถให้ ใช่ พอลุงเขียวขับรถครับ ทั้งคิดทั้งเมียคิดฮอดลูกฮอดเมียเสียดายผู้พี่น้องเอ้ยขับรถคอยเบรกน้ำจะว่าอัน เล็บค่อยครบหมดแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
ฟ้าวไปยังโพดโพ่พอลุงเห็นบ่น่ะพอลุงเขียวขับรถแม่ <laughs> นิ่มบ่ <laughs> จงเล่า บรรยากาศในรถคันนี้ฟังหน่อยสิ
บ้านโรงแรมพี่น้อง
ถ้าถ้าเปิดเพลงนี้เจ้าก็จะว่าโรงแรม เดี๋ยวเราต้องเปิดเพลงบิวให้แม่เขียวหน่อยนะครับให้พ่อลุงเขียวก่อนนะครับเพราะว่า
เคย พี่น้อง
ครับเราก็ได้ไปดูดคลิปของเขามาลง เสร็จเรียบร้อย จากงานสุดยอดฝนตกบ่อยว่า ตกครับ ฝนกำลังตกครับ
มันก็เอาเป็นแต่ตกโพด
เรื่องบรรยากาศพี่น้องตอนนี้เป็นเส้นทางที่มาจากมั่นจานะครับจะเข้า เอ่ออหย่างเกาะสองสามหมอ
ช่องสามหมอ
นะครับก็จะมีภูเขา
ช่องนี้ก็หนัก
อย่างสวยงามอร่ามตานะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับผมฝากกดแชร์ให้หน่อยเร็ว สวัสดีพี่เดือนนะครับ เอฟ ซี บ้านแมน บ้านแมนแฟนคลับทุกคนเด้อนะครับ อย่าลืมนะครับไปพ่อกับหมอลำขวัญเอ้ยไปพ่อกับแม่นจักรพันธ์นะครับอยู่ที่ หมอลำซันเราบันเทิงศิลป์นะครับวันที่สิบ มิถุนายนสิฮอดนี้ อยู่ที่แถวบางพี่นะครับนะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไงนะครับกับสิบท่านเนี่ยบอกว่าเฮ็ดวงใหญ่ ใหญ่โพดใหญ่โพดกันยังบ่ทันปานพูดอันนี้คือก็ไปตามกำลังเนาะพ่อเขียวแต่ว่าก็ให้สมนาสมตาของคณะ
แม่